สวัสดีครับท่านที่เข้ามาชมคลิปทุกท่านนะครับ คือคลิปนี้นี่ผมทำขึ้นมาก็ เพราะว่า มีมีลูกค้าผมอะครับหรือในกลุ่มสมาชิกที่ทำรถไถดัดแปลงนี่ ก็โทรมาคุยกับผมเยอะนะครับในเรื่องการ ทำรถไถดัดแปลงว่าเรา เราจะทำยังไงใส่อะไรตัวยังไงซื้อของซื้ออะไรยังไง บางคน คือมันก็มีหลาย หลายกลุ่มหลายความสามารถนะครับบางคน ก็อยากทำหมายความว่าอยากทำ ทำเล่นเพราะชอบงานดัดแปลงชอบงานประดิษฐ์นะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ทำเพื่อใช้งานจริงๆเลยหมายความว่า ใช้จริงให้ใช้งานได้จริงนะครับ มันก็มีแตกต่างหลายอย่างผมก็เลย ทำไกด์ให้ดูหน่อยหมายความว่า ให้เรารู้จุด ของเราของแต่ละคนว่า จะทำอย่างไรนะครับ อย่างผมนี่ ผม ก็ชอบงานดัดแปลงอยู่แล้วนะครับ ทำเป็นประจำอยู่แล้วแหละทำใช้บ้างหรือทำบางทีโปรเจกต์บางทีก็ทำจบ หรือไม่จบก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ส่วนมากวัสดุของผมนี่คือจะไม่ซื้อแพงก็จะเน้นของเก่าตามร้านของเก่าแล้วก็จะไม่ไปเมคขึ้นมาใหม่ หมายความว่า ไม่ไปทำให้มันเปลืองตังค์มากนะครับส่วนมากจะเป็นงานดัดแปลงเหมือนในช่อง YouTube ของผมนี่ครับถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้เผื่อได้ไอเดีย มันก็มีหลายตัวมีทั้งรถไถนั่งขับดัดแปลงมีทั้ง รถกระแทะมี หลายอย่างครับเครื่องสับฟางเครื่องอัดหญ้าเนี่ยนะครับ ก็เลยจะมา บอกสมาชิกอย่างนี้นะครับคือหมายความว่าถ้าจะทำรถไถดัดแปลงเนี่ย คือเราเราถามใจตัวเองก่อนว่าเรา เราเราจะทำได้ขนาดไหนหรือบางทีก็ไม่รู้ไม่รู้หรอกครับ <laughs> ว่าจะทำได้ขนาดไหนบางทีทำไปแล้วก็ ล้มโปรเจกต์ก็มีหรือหมายความว่า
วางจะทำไอ้
อาจจะทุนไม่พอ
เอามาใส่โม่ครับ
<coughs> เวลาไม่มี อย่างนี้นะครับ
ของเล่นของใช้นะครับ กระแทะนั่งขับตัวหนึ่ง
แล้วก็
พอดีปลดระวางจะทำไอ้
อย่างมาก อย่างผมนี่คือผม
เอามาใส่โม่ครับ
ผมจะสะสมอะไรไว้ก่อนนะครับเหมือน
ไว้ วิ่งเทปูน
เหมือนสมาชิกบางท่านก็
ที่จริงกระแทะเนี่ยมันจะเป็นเกียร์แบบนี้นะครับ
ซื้ออะไรไปจากผมนี่ก็ คือคนที่
เกียร์แบบนี้คันเกียร์แล้วก็
คือคนที่มีความรู้หรือทักษะทางช่างนี่ก็จะมองออกว่าจะใช้ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เป็นคลัตช์ในตัว ปรับเกียร์ เดินหน้าถอยหลังคลัตช์ในตัวแต่มันแต่มันขับยากครับเลยมีคนพี่คนหนึ่งเคยถามผมไว้
ก็ดู ดูของคนอื่นมาบ้างมีแนวคิดของตัวเองบ้างเนี่ยก็จะมองออกแต่สำหรับท่านที่
ก็เลยทำคลิปให้ชม เพราะว่ามันต้องมามือนึงมาสาวทั้ง
ไม่มีทักษะทางช่างเลยนี่
ไอ้คันเกียร์
อย่างนี้ผมก็
แล้วก็มาสาวทั้งพวงมาลัยนี่มันทำมันขับยากครับ
แนะนำว่า
ผมก็เลยดัดแปลงใหม่
คือลองลองทำดูก่อนนะครับหมายความว่าลองเก็บตัวนั้นตัวนี้มา
คือเอาเอาคันเกียร์นี้ออกนะครับ เปลี่ยนมาเป็น เปลี่ยนมาเป็น
สะสมอะไร
คันเกียร์ตัวนี้ครับเดินหน้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซื้อมากนะครับเพราะว่าบางทีเราทำไปแล้วนี่
แล้วก็ถอยหลัง ส่วนคลัตช์ก็ย้ายมานี่ครับ
เราทำไปแล้วนี่ของบางตัวมันอาจจะไม่เข้ากับโปรเจกต์ของเราหรือไม่เขาว่าทำทำตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้
ย้ายมา ตัวนี้ครับ เนี่ย กับสายพานครับสายพานตัวนี้จะเป็น P พอปล่อยแล้วก็จะเป็นคลัตช์
อะไรที่เราซื้อมาก่อนเนี่ย
ด้านขวาก็ด้านขวาก็ทำเป็นเบรกครับ
มันอาจจะเข้าไม่ได้กับ บางตัวที่เราซื้อมามันเข้ากันได้ไม่หมด
ด้านขวานี้นะครับ
เราต้องไปเสียเวลาไป
ดึงที่กล้ามเบรกนะครับ
ไปตัดไปกลึงถ้าเครื่องมือเราไม่ครบอย่างเงี้ยก็ไปจ้างช่างคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็จะเสียตังค์ไปเยอะนะครับ
ส่วนช่วยเลี้ยวก็แปลงมาเป็นตัวนี้ครับ
ผมก็จะเน้นหมายความว่าทำทำไปเรื่อยเก็บอะไรไปเรื่อยทำไปด้วย
ใช้เข่าแตะเข้ามานะครับ ซ้ายขวา
แล้วก็จะรู้ว่าเราต้องใช้ตัวไหนมาใส่กับตัวไหน
ขับง่ายขึ้นเยอะครับ
จะคุ้มไหมอย่างเงี้ยครับผม แต่อย่าไป อย่าไปเมคใหม่นะครับ คืออย่าไปเมค ทำ ทำคานหน้า ทำตัวไอ ตัวแชสซีรถอย่างเงี้ย อย่าไปเน้นซื้อเหล็กใหม่มากครับ ก็ดูดูตามร้านของเก่าโลละ สิบห้าบาท ยี่สิบบาท ก็โอเคครับ ถ้าเราไม่จบก็เราไปขายก็ไม่ขาดทุนมากนะครับ อะไรก็ดูตามร้านของเก่า อย่างนี้นะครับ เพราะว่า มันคือมันเป็นงานดัดแปลงได้ครับ เริ่มต้นนี่เราอาจจะไปดู ไปดูแบบหรือดูของจริงในไอ ในแบบที่เราชอบก่อนนะครับ เผื่อมีท่านอื่นที่ทำแล้วอย่างนี้เราก็ไป ดูบ้างเก็บงานบ้างทำเป็นการบ้านหมายความว่าเราต้องเออตัวนี้เราใช้ตัวนี้เออแบบนี้เขาทำแบบนี้ ทำ body แบบนี้ หรือเอาใช้วัสดุดัดแปลงอะไรมาทำได้ อ๋ออย่างนี้ แล้วมันก็ขึ้นขึ้นอยู่กับการการใช้งานของเราด้วยว่า หมายความว่า เราเอาไปทำรถตัดหญ้ารถ ไอ้ลากจูง เอาไปวิทน้ำแค่นี้หรือเราเอาไปใช้ในในงานไถจริง เราต้องใช้ ล้อขนาดไหนเกียร์แบบไหน บังคับเลี้ยวยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บข้อมูลไปนะครับ แล้วก็ค่อยซื้ออะไรสะสมไป เพราะว่าการ การใช้งานนี่ มันก็เหมือนใน คือรถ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 ไถดัดแปลงนี่ ถามว่ามันมาตรฐานเหมือนรถญี่ปุ่นไหม มันก็ไม่มาตรฐานขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบมา ออกแบบมาให้เป็นรถนั่งขับเขา มันเป็นเกียร์ที่เรามาทำนี่เป็นเกียร์รถไถเดินตาม มันก็มีข้อจำกัดอยู่ ถ้าช่างที่ชำนาญเขาก็ทำได้หมดแหละครับ ที่เขามีโรงกลึงมีเครื่องมือครบ มันก็สามารถดัดแปลงได้หมด แต่เรา ถ้าเป็น มือสมัครเล่นอย่างเงี้ย เราชอบประดิษฐ์เฉยๆอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น เอาแค่วิ่งได้ก็พออย่างเงี้ย หรืออาจจะไปพัฒนาทำรถดัดตัดหญ้าทำ รถวิทน้ำลากจูงทำรถไถปั่นดินอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ คือโจทย์หมายความว่าเราต้อง เราจะทำหมดขนาดนั้นเลยหรือเจ็ดแปดหมื่นหรือเป็นแสนไหมหรือเราทำแค่ เอาแค่พอใช้ได้เราก็ต้องตั้งโจทย์ของเราว่าเราจะทำขนาดไหน อ่า พอเราเริ่มทำนี่ได้อะไรมาแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยมาชิ้นไหนก็เริ่มเลยนะครับ คือหมายความว่าเราจะได้รู้รู้ความ เป็นไปว่าเราจะทำอะไรต่อยังไงบ้างก็คือเราเริ่มเลยก็คานเกียร์มาแล้วก็ใส่ เข้าไปเลยแล้วก็ตั้ง ได้พวงมาลัยได้คานทำคานหน้าเสร็จหรือได้คานสำเร็จรูปมาแต่อย่าคือคือคือเน้นนี่ ไม่อยากให้ไปซื้อของเซียงกงนะครับ คืออย่างเต้าพวงมาลัยชุดหนึ่งนี่ผมไปถามเซียงกงนี่อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับผมก็ว่าโอ้มันก็แพงอยู่เนาะ อย่างผมก็หาเก็บมาขายมันมันก็อยู่แค่ พันเจ็ดพันแปด อ่าอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรามันเป็นสายดัดแปลงด้วยกันก็ ใจเขาใจเรามันก็รู้หัวอกกันอยู่ว่า ใครก็ไม่อยากทำเปลืองเท่าไหร่นะครับบางทีก็ทำ เล่นพอสนุกเพราะว่า ไม่ได้ทำ ถึงขนาดต้องหมดเยอะขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเราไปทำ หมดไป สี่หมื่นห้าหมื่น บางทีอ่ะ ที่ที่ลงกลึงเขาทำขายช่างเก่งๆที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็เขาก็ทำอยู่ประมาณนี้นะครับสี่หมื่นห้าหมื่นก็ไปซื้อเอาเลยก็ได้ ถ้าเราไม่เน้นทำเองหมายว่าจะไปเน้นใช้งานนี่ก็คือช่างเขาทำไว้มาตรฐานดีก็โอเคครับจะซื้อซื้อเลยก็ได้หรือ เก่านอก รถเก่านอกนี่ก็ก็คุ้มค่านะครับบางที หมายความว่ามันเสียแต่เครื่องเราก็มาดัดแปลงเกียร์อะไรนี่ก็โอเคอยู่อย่าง เค อาร์ ที นี่ก็ ถ้าเราเขาขายแต่โครง เขาถอดเครื่องออกแล้วนี่ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น อย่างนี้ก็คุ้มค่าครับผม แต่ว่าก็ไม่สนุกอย่างว่าแหละครับที่ถามว่าทำไมต้อง ทำไมต้องทำเอง รถไถดัดแปลงทำไมต้องทำเองก็เพราะว่ามันเป็นความชอบ ความชอบ ของ สายงานช่างดัดแปลงนักประดิษฐ์นี่ครับมันได้ความสุขในการทำ ถ้าจะถามว่ามันคุ้มไหม มันก็ตอบไม่ได้ว่า ใครคุ้มหรือไม่คุ้ม คนที่ไม่เคยทำคนที่ไม่ชอบเขาก็มองว่ามันไร้สาระจะไปทำทำไมทำไมไม่ซื้อเอาล่ะ เออ จะไปทำให้มันเหนื่อยให้มันยุ่งยากทำไม แต่คนที่ทำ ถ้าคนที่เคยทำแล้วก็เข้าใจนะครับคือหมายความว่ามัน มันคุ้มค่าทาง นี่ฮะในความที่เราชอบนะครับผมสรุปแล้วงาน สร้างงานดัดแปลงงานประดิษฐ์มันก็คือความชอบส่วนตัวนะครับไม่มีผิดไม่มีถูก มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะลงมือทำเสร็จไม่เสร็จไม่เกี่ยว ออกมาดีไม่ดี มันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับมันขึ้นอยู่ที่เราได้ทำ หรือยัง ถ้าเราไม่ได้ทำเราก็คิดอยากทำอยู่นั่นแหละ ยังไงก็ผิดพลาดไปยังไงก็ขออภัยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม แลกเปลี่ยนไอเดียกันได้ทักถามก็ได้นะครับข้างหน้าเฟซ inbox ได้เลยโทรก็ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดี